ดิฉันเดินทางไปหลายประเทศนะคะ แล้วแต่ละประเทศที่เดินทางไปเนี่ยในใจเราก็ชื่นชมความสวยงามและต่อมีอะไรต่างของประเทศเหล่านั้น นะแต่จริงๆแล้วในส่วนลึกในจิตใจของตัวเองก็รู้ดีว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดก็คือว่าเราก็ต้องเดินทางกลับมาประเทศเรา นะมาทำงานมาอยู่มาใช้ชีวิตนะคะของเราเพราะว่าเราเกิดที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยคนต่างชาติเนี่ยเขาจะชื่นชมประเทศเรามากนะ นะเขาชื่นชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของอัธยาศัยไมตรีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องของความสวยงามของภูมิประเทศที่เรามีอยู่มากมายหลากหลายเลยนะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราโชคดีแค่ไหน ที่เราได้อยู่ในประเทศไทย นะคะในแผ่นดินผืนนี้แม้ว่าเราจะบ่นว่าเอออากาศมันร้อนนะไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีอิสระที่สุดแล้วในประเทศไทยก็อยากจะจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เปิดโอกาสจริงๆนะคะ ให้กับทุกคนซึ่งทุกคนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แม้แต่คนไทยด้วยกันนะ ชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่เมืองไทย นะคะ แล้วก็มีความขยัน มีความมีความต้องบอกว่าขยันเป็นคนดีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีโอกาส โอกาสที่เราได้เกิดมาอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยเด็กๆเยาวชนทั้งหลายทุกวันนี้ต้องบอกว่า พวกเรานี่โชคดีมากๆเพราะพวกเรามีโอกาสและจริงโอกาสอันเนี้ยนะมันได้มา คือยังไงอ่ะมันก็ต้องได้มาด้วยการที่เราจะต้องเสาะแสวงหามัน แต่ถ้าหากว่าเราทำงานหนักนะคะแล้วก็มีความอดทนมีความขยันเนี่ยทุกคนจะได้รับโอกาส เราต้องรักบ้านเราอะต้องรักแผ่นดินไทยแผ่นดินเกิดของเรา นะคะแล้วก็ทุกคนต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันทำนุบำรุงช่วยกันดูแลนะคะ บ้านเราอะนะคะขอบคุณมากค่ะ